สวัสดีค่ะ Bookilicious by ดอกเตอร์ On ค่ะ เดือนนี้เราอยู่กับธีมพาเด็กๆไปเที่ยวนะคะ เล่มนี้ Ruby's Wish พาเด็กๆไปเที่ยวที่ประเทศจีนนะคะ เอ่อ ไม่ต้องตกใจ หนังสือจริงๆอ่ะจะไม่เยินแบบนี้ ของออนมันเผอิญเยินไปหน่อยนะคะ เป็นเรื่องแบบไหน เล่มนี้นะคะจะเน้นที่ความไม่เท่าเทียมกันของผู้หญิง เด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายในสังคมจีนนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะน้อยลงแล้วแต่มันก็เป็นหนึ่งในเทรสของวัฒนธรรมเนาะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ควรจะได้รู้ไว้ เพราะฉะนั้นเล่มนี้จะแนะนำมากเลยสำหรับเด็กผู้หญิงนะคะ แต่แม้กระทั่งเด็กผู้ชายอย่างลูกชายออนเนี่ย เราก็เอาให้เขาอ่าน เขาจะได้รู้จักให้เกียรติ lady นะคะ เป็นเรื่องยังไง Ruby's Wish เพราะว่า ตัว ตัว ตัวเอกเนี่ยชื่อ Ruby เนาะ เขาอยากอะไรล่ะ เขาจะเป็นประมาณว่าคุณพ่อคุณแม่ลองคิดดู เป็นเด็กนี่นะคะ Ruby จะเป็นเด็กที่เป็นเด็กผู้หญิงที่ต่างกับคนอื่นไปนะคะ เกิดมาลักษณะบ้านคนจีนในโบราณนะคะ สวยเชียวภาพสวยนะคะ และอารมณ์ประมาณว่า Ruby เกิดมา ดูสิ ญาติเพียบเลยนะคะ มีอากงหรือแบบอาเหล่ากงนะคะ เป็น อ่า คนจีน ที่เป็นหัวหน้าครอบครัว แล้วก็ Ruby Ruby เนี่ยจะชอบอะไรไม่เหมือนเด็กคนอื่น คือประมาณ Ruby อยากเรียนหนังสือ แล้วแบบ Ruby ชอบเรียนหนังสือ แต่ว่า อ่า Ruby อยากเรียนหนังสือนะคะ ซึ่งเนื่องจากบ้านนี้เป็นบ้านใหญ่ คุณ คุณลุง คุณ คุณกงเนี่ยก็เลยเอาคุณครูมาสอนเนาะ Ruby ก็เลยได้อ่านเรียนหนังสือ รูบี้ทำได้ดี ซึ่งแบบเด็กคนอื่นดูสิ หน้าตาเลอะเทอะเปอะเปื้อน เปอะเปื้อน แต่รูบี้ทำได้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าก็จะถึง คืออารมณ์ประมาณว่า เฮ้ย ถึงแม้จะทำได้ดีเท่าไหน แต่ว่าก็สู้พวกลูกพี่ลูกน้องผู้ชายไม่ได้ อันนี้ก็คือเป็น wishes ของ Ruby นะคะ ซึ่งเขาว่าอยากจะเรียนหนังสือ ความพยายามของเด็กผู้หญิงเนาะ แล้วก็ความไม่เท่าเทียมกันพูดถึงความไม่เท่าเทียมกัน ซึ่งนี่เราก็มีการ celebrate กิจกรรมของคนจีนนะคะ Moon Moon Festival รองเท้าแบบจีนๆ คือเล่มนี้มันจะเห็นลักษณะบ้านของจีนในสมัยก่อน ซึ่งถ้าไปปักกิ่งเดี๋ยวนี้ก็หาดูยาก มันจะมีย่านหนึ่งที่ตอนนั้นปังก็ลืมชื่อแล้ว ใครจำได้ ใครใครจำชื่อได้ช่วยบอกด้วยว่าย่านนั้นมันชื่ออะไรนะในปักกิ่ง ที่พาที่จะจะไปนั่งรถอะไรริกชอไปดูบ้านเก่านะคะ มีตรุษจีน ซึ่งก็เผอิญว่าเล่มนี้จะเปิดเดือนกุมภาซึ่งผ่านตรุษจีนไปแล้วนะคะ เป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะคุณรูบี้ก็คือคนนี้นั่นเอง รูบี้ได้ไปมหาวิทยาลัยด้วย ซึ่งไม่ค่อยจะมีมากสำหรับคนในยุคนี้นะคะ เล่มนี้โชว์ให้เห็นถึงวัฒนธรรมจีนได้ดีนะคะ ว่าวัฒนธรรมจีนเขามีการ favor เด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิงอย่างไรบ้าง และเด็กคนนี้รูบี้เนี่ยเขาแหกกฎวัฒนธรรมออกมาด้วยความกล้าหาญอย่างไรนะคะ ความสำคัญของการศึกษาว่ามันสำคัญอย่างไร แนะนำค่ะ